น้าตากระโลคือกันลลิพี่น้องเลยเนาะอ๋อเปิดตูวกันเปิดตูวกันเอาเบิ้งเบิ้งเบิงเบิงเลยน้องไล่ถ้าทำบ่ได้คอยถ่ายใครับดีซีได้เบิ้งเด้เนาะปุ๊บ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 โอ้ยบ่ได้เนาะย่องวารอหรคืนถิ่มป้าน้องไลพิแห้งแล้วเนาะน้องไลเออจะปีแล้วน้องม่ใช่ cào khảo sao đấy. Ủa, chỉ khảo sao đâu, bận quay bận phay mình ghé khăm thì đồng đấy, nong phân xoay gần, mưng nè à được à à, đệm phổ mê phun leo, thằng nong nong bận cả đây à, tức đi à, พากันหาหางินหาคําเองเนะโบนี่โบมีอีกแล้วทั้งน้องหมดวะโอยโนะเอาเอาเอา,เอา ภาษาเฮ้ยช่วยเพิ่นว่าบ่ให้ช่ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ตนี่แหละคือสมบัดแล้วนี่เนาะอ่าสมบัดแล้วนี่น้องชาลพยายามเด้อจ่อน้อยก็ได้เมียเด้นี่จอนอยเนาะิชาทางใดเดี๋ยวนี้ยังบ่มีครับน้องชาอันนี้ก็เป็นอีกคนนึงเนาะน้องของน้องไลปอ น้าตาก็โลคือกัเลยพี่น้องเลยเนาะอ๋อเปิดตูกันเปิดตูกันเอเบิงบบิงเลยน้องไล่ถ้าทำบ่ได้คอยไทยครับพีีได้บิงเลยเนาะปุ๊บปุโอ้ยบได้เนาะย่องวาโอเคินถิ่มป้น้องไลพงแล้วเนาะน้องไลเออตั้ปีแล้วน้อง เก้าส uh, ีขาวเช้าเลยอ๋อสีขาวเช้าแล้วเป็นน่องของน่องไช่เนาะจะต่อกันมาเลยอ่ายังมีน่องยังก็น่องน่องเฉิดบ่อ่าน่องเฉิดนำเพิ่นผู้นั้นอยู่ใช้เพิ่นผู้นั้นอยู่เพื่อนเนาะเอ้อเอาเบิ้งเดินแล้วบ้างแล้วั้างแล้วบ้างอ่าเบิ้งไปเบิ้งไป bọn ngân bọn khăm thì đồng ấy lòng phân xoay gần mừng nè à, à không mà. Này cái đây thảm thang bởi chị bố quay nhang áo bà chẳng nó nhang áo bà chẳng quay bò <laughs> à à à vâng chào à bà hà phân anh à, nhanh chim chim vô đây nhỉ nó เ oh, อาไปจิบกระไดว่าทำไมว่าจิบๆนะเอเอเมือเด้อนะเนาะระวังมือดิออตัวน,นี้มันชียู่ในประมาณจากมือ,อ,อนี่นะปรจุดิคืนหนึ่งคื้นหน,นึ่งพราะมันเป็นไม่ไม่หานะ่าวเนาะอ่าไม่ห่าวเด็กทีเด้ยวมันบูนคือไม่ไดิบเดิโอ้เดี๋ยวนางพี่เด้สักอันนี้อัน โอ้โหโคงไส้โคงไส้กับบัวธรรมดาเนาะนี่เนาะเอ่อกองไส้โคงไส้กับบัวธรรมดาไข่ดอกเนาะสองสามไอ้น่องมีแต่คนใหญ่ๆจริงจเนื้อๆทั้งนั้นน้องสามนี่เรียบธรรมดาย่องเราอีกก่อนเพียงไรเนาะน้องไลายเนาะน้องลานี่น่องลายเนี่ยน้องลานี่เอ๊ Né lại cái đấy <laughs> chất bay chất bay. Hm, hello, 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 gì? hello, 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 nó ừ. hello, <laughs> hello, cái này. Nó. เบื้งเบื้งเบิ้งเบื้องอ่าน้องเฟินน้องเฟินเหตุวีจัยเบื้องมือได้เด้อเนาะบายไประเด็นคือชีพันบุรีแท้เนาะฮึบฮึบึอ่าตาโตนี่แหละเครื่องบาตรธุรกิจมืดพี่น้องเลยเนาะธุรกิจสีเทาไม่บอกเวลาที่สุดตัวนี้ออกมาเลย <laughs> hấp à, hấp à, ô, đầy đường Kinh, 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 nó, nhóm hạ vào nóng, nóng phân kinh, thấy đúng không ừ. Bớt đồ nan thì nó, tông, ấm an thì tông say hay bớt đồ thì nó บวชจโอ้บวชด้แม่ตัวใหญ่ไม่มาเลยพอดบอโอ้ฮึบอ่ามึงเนพี้ยผีองไงป่นเปะเป็นเปะบบบนี้เนาะจู่นี้ใหม่ไว้เนาะมันไม่หาวเลยเออมึงเนี้ยผีดองไม่ใหม่น่ะเก่ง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 น้องพ่อว่าเก่งน้องน้องพันเก่งได้พี่น้องได้เออเห็ดเห็ดสามชาทั้ง เวียดในเรื่องโครงการอ้อยพาเจ้าเปิดเนะาะเปลี่ยนสี่สบัวชันเออตัวนี้เหรอบัวชัยบัวเจ้าน้อยเออบัวชัยน้ำหลังเนะาะเออเอาเอาใส่พี่แองเลยบุกคบุ๊คบุ๊บุ๊คฉนเนาะไปใส่ไปกินแกงน้ำไม้ก่อนนะฉันเนาะน้ะนองได้เพื่อตั้งมือมึงรู้บัวชันไม่ตัวแรกเพื่อนจักจะได้กินเลยนะน้องตุ๊กเคชับ บา้าเนาะขนาดน้องสารกับน,อน้องอาณาไม่เป็นน่องอนณาใส่กับน้องอนณาทุกผ้ากันตัง้งใจกันปะนี่แหละเขาทุกเลยใช่โอ้โหโอันนี้บ่หนึ่งข้าวเจ้านะโอ้ที่จะได้ทำแบบบ่วงบ่เอาบ่วงบ่ตักบปลาแดงโอ้บ่วงทักเอา Yanang tam tạm đi luôn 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 Túc luôn phát luôn luôn mi, đi luôn mi nó luôn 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 Xe luôn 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 nó luôn <laughs> luôn <laughs> อยากกินข้าวแล้วเมื่อยเนาะก้อนบอลตรงนี้ล่มละอ่ะาระวังไหมเลย,เยข่อมนี่บ้ได้กินได้เนาะข่อมนี่โบ้ได้กินได้ข่อมนี่โอ้อันนี้เป็นบอลอันนี้ได้หนิเนาะน้ำโอ้น้ำเพิ่นน้ำกินเพิ่นในพี่น้องไอ้ตัวนี้เนาะอืม ไในบ่น้องไในบ่พวกาคำมันเป็นเตาอาจารมันคือสีบริยักษ์ฉันนี้เนาะอ่ามันเป็นเตาคืออะไรทานน้องๆเพิ่มกระมี่ยุ่งทานอืมันเปลี่ยนเตาคือสีโอเคคนนี้สำหรับทางมอจิบารได้เนาะฮ่าๆเป็นปลาอ้อยเนาะ คือประเด็นคือว่าใช้บอลอะไรตัวนึงไปใชไปเนาะเบิ้งไปสิเบิ้งเองตุกนะ <c oughs> เป,ป็นเห็ดก,กินก่อนมาหนี่นับมือแล้วพี่น้องเลยเนาะนับมืออ่าใหญ่ไ,ไปอ่ามือหน้าอ่า <c oughs> เดิมเป็นโคนิมโคนแล้วทั้งน้องๆเบิ้งก็ได้อ่าถือว่า อ่าไปดูหิ่งหินเองปลากันั่หาเงินหาคำเองเนาะกันสีอาศัยแต่โปกับเมกกะโบได้เนาะเพราะว่าโปกับเมเพิ่งกะเท่าเกษราแล้วมีแต่เฮานี่แลบบาดนี่มีแต่เฮาหาเกดให้เพิ่นเนาะ Mình hàng ngàn thịt nhảy phun con chạy tự mình con chạy tự mình ừm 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 อสองโมงไปส,สองโมงสิบนาทีพี่น้องเลยสองโมงสิบนาทีทางน้องเพื่นกะไปเก็บผักชะแงง,งเอาผักชะแง,งงมาปลูกไว้อ่าทางผักชะแงง,งอ่าทางยานางอยู่นี่เบิดมันกะเบิดเท่านั้นแล้วว่าจัไนนะพี่น้องเลยอืม hết đi hết chín à, đó thằng nong nong phân cả đại <laughs> bưng bưng chào này à nam leo và sàn nhà phía đó hết bưng bạn nhỉ cho chín đi đáy bạn nhỉ đồng ơi à. mình cả nhìn nằm nhìn này gì đấy nó

Ướp à Chuyện nó mày xe mang chi đồ bắn cả bớt thân ăn lèo Phía đoàn gầy nó nông tục Ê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  này Ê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  là xuống Ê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  nó À, Ê Ê định Ê Ê กับเตาคืนเพืเ่อนแ้วบบทนี่เนาะให้กับทางนอง้องๆเหเ็บเยียกงานโตน้องไสเพื่อนกบเชีดเปียกแถวนี้แล้วน,อนอ้องๆน้อทางน้องตุปป๊บเพื่อนกปุ๊้โอ้เอา,เอากระตังจิตตังใจอยู่น้องเพื่อนนี่ก็ได้ อ๋อเหรอเฮ้ยอาบน้ำอับในยูใช่หรือเปล่านี่คือทางเจ้านี่น้ำส่างบ่ส่างใช่ฮะต้มน้ำอับต้มน้ำอับอ้าคือบ่ต้มบ่ห่อนบ่เจ้าน้ำเจ้าน้ำคือต้มนองเป็นยังคือต้มฝืนขึ้นมันเหมือนบ่โอ้เป็นเหมือนขึ้นใช่ัหมโอ้แพร่อากาศเนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องตุ๊กเพิ่นนี่ พุ่นทางนองไล่ก็ได้บุกเป็นบุกเพิ่นพุ่นนั่นก็นได้เนาะทั้งเกลือโอ้ทั้งเกลือแน่ปลาเด็กแน่เอาเก่งแล้วเก่งแล้วไม่นอนตอกได้นี่เป็นครัง้งแรกพี่น้องะไยเนาะเห็นน้องุจูบันเห็นดูเห็นกินก็อ่าชมเชยชมเชยเก่งเก่งเก่งอืมนี่นี่แหละอ่า เพิ่นถ่าเ็ดกินอยู่ได้ฮะเพิ่นถ่ายกินเข่าอยู่ได้เบิง่งครั้งแล้วสิบสองโมงกินจ้ะก,กินอะไรที่เฮ็ดให้ตัวเองกินเด้่นี่ <laughs> เนาะเองพิมาไฟตัเรียบร้อย,ยตัเรียบร้อยเนาะเอาไปใส่เดี๋ยวให้ไปเบิ่งเพิ่นก่อนได้อ,ดอมาบ้านนี้เกิสซีซุกแหละพี่น้องเลยอื เป็นพากันเด็ดเวียกเนาะทั้งน้องก็ได้บุ๊คไปตรงนี้เนาะแต่ละคนเอาเอาให้เอาให้จุมัอนี่เลยนะเบิ่งนี่ข้างแก้วนี่เนาะจุวมัอนี่เลยเบิ่งเลยเออ คักเนาะเข่าคักก็ดิเสียนเลยเนาะเสียนผลเขียวเลยอืมเสียนผลเขียวเลยฮะลูกโอ้ยเส็้นบุป,ปนะเ,เป็นผิดหรอกเนาะอืมเออแล้วลองพิ่นก็ได้อ่าพอดีเก่งน้ำไม้ก็ใกล้ชิชุกเลยเนาะเออ ขับมาเนาะมันบุือขี้เกียบเด้เน้องเนาะแม่นปะแม่นอ่านขี้เกียบมันถมไปเรื่อยกัแล้วอืมขี้เกียบนี่เขาเขาใช้พุทธบอกว่าใช่ก็ได้แหมบา้างบ่าใช่เอา,เอาตอนนั้นมาถมกับไม้เลยเอาจุดไปติดไปเรื่อยๆเนาะหนอแม่น,น,นอืมเออต้องแม่นเลยมาว,าวะ้าทางไหนเออเลยมาเนาะทางไหน ê hả mẹ đi nè tất hòn nằm nọ hòn ê hả chịu hơi mất hòn nằm bọn nằm bọn bọn nằm bọn nằm bọn พี่เป็นตายยังบ่ล่ะเออชิบอ่ะไปกี่ดวงเยเนาะน้องตุ๊กเพิ่นอ่ากำลังเก่งหรอไหม Tranquil nomay phi nó nó no? thì nó Hm? nó Cái đó đấy, nó này đây Hm? xẹp, hết cái đó này Hm? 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 สวดีเชวันื่อของเย็นมาสต้อนชื้อกินสบายดีสวัสดีสวัสดีดือรั้งหั่นเลั่นเที่เห็นคนเป็นอะไรตัวหายเห็ดเออแตกาวเห็นเออเนาะ ที่ไปชิพากันเมื่อได้ทำบ่อบรินรจะว่าจะมาทุนหั่นก็ได้นะผมบรื้งเพื่อนเนาะเป็นอะไรน่ะภาคพี่นะเป็นตาเอาขึ้นมาได้บ่โดนจ่าได้อยู่ทางนี้ได้มันมั่งเนาวแต่ว่าน้ำหั่นแหลบ่ได้ลงหั่นแหลมจับมันจะขึ้นเนาะเอ้ยกาเอากลับบ่ได้เนาะขาลงแค่ไหนบ่คอยขาขึ้นดีจับท่องรื้อด้วยมาสองสามเทออันนั้นเลยไปทางนั้นเี่เนาะง่ยพี่น้องทางข้า เอาเอาเอาผุ่นพี่น้องทั้งสามีเพื่อนเนาะสามีเอ้สบายดีสบายดีคุยกับทั้งน้องเพื่อนถาเด้อเดี๋ยวคอยไปนั่งสุนหมก่อนเนาะโอเคโอเคโอ้ยเนาะเออโอ้ใกล้ได้ไรล่ะเออ เอาพี่น้องเลยคือสีประมาณนี้แหลนะเนาะอันนี้ก็ถามไทยทั้งน้องน้องเพื่อนน้องน้องเพือ่นอนท็น่เรียพี่น้องเน,นะนานะสู้ๆไปชั้นนะนะไปชั้นสั้นรับคลิปนี้ก็ทั้งมดจิตเองก็บชได้จบคลิปกะนะ่อนเนาะฝากเอฟซีทุกสื่อสานเป็นงกำลังใจให้ในเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะเอาเอาเอายู่ดีแม่งอยู่ดีแม่งสบายดีสบายดีพี่น้องเลย